สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกับข้าวบ้านเรา วันนี้นำเสนอเมนูแซ่บๆ สามเกลอตกครก เดี๋ยวเราไปชมเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงตามที่ขึ้นเลยนะคะ หรือใครชอบอย่างอื่นก็นำมาปรับเปลี่ยนได้ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเทคนิคการทำให้กุ้งเด้งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด เดือดจัดๆเลย แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไป นับหนึ่งถึงสิบห้า ก็ตักขึ้นแช่น้ำเย็นทันทีค่ะ กุ้งจะเด้งอร่อย ลองไปทำกันดูนะคะ ในขั้นตอนการปรุงนี้ ก็ทำเหมือนส้มตำเลยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบของท่านผู้ชมเลยนะคะ เราจะตำพริกก่อน ตามด้วยถั่วฝักยาว ตำพอหยาบๆนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสเนี่ย ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามใจชอบของท่านผู้ชมได้เลย วันนี้ใส่มะกอกด้วย พอใส่ครบทุกอย่างแล้วเราก็จะคลุกทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อนนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่หอมแขก ผักชีฝรั่ง และทุกอย่างที่เราลวกเตรียมไว้แล้วนะคะ มีไส้กรอก หมูยอ เส้นแก้ว กุ้ง จากนั้นเราก็คลุก ไม่ตำแล้วนะคะ คลุก คลุกให้ทุกอย่างมันเข้ากัน ชิมรสดูถ้ายังไม่ได้รสชาติที่ต้องการก็เติมได้ในตอนนี้นะคะ จากนั้นก็จัดจานค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ